สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย OR บีเกรียมพาวเวอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยประกันชีวิต Absolute Clean Energy Aqua Corporation
ช่วงนี้นะคะมีประเด็นสำคัญเกี่ยวเนื่องกับทางด้านของบริษัท ชริ้งเฟล็กซ์ ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า
อืม
SFT ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ก็เพิ่งเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ใช่เมื่อวันที่
แล้ว
29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับราคา
ใช่
IPO ตอนนั้นเขาอยู่ที่ประมาณ 3.80 บาทต่อหุ้นนะครับผมฮะ
แต่ว่าอย่างในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเองก็ถือว่ากำไรผลประกอบการนี่ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็
ครับ
9 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยก็ทำกำไรไปได้กว่า 56 กว่าล้านบาทแล้วและล่าสุดเองก็เห็นมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นด้วยเหมือนกัน
อืมครับผม อ๋อครับครับผมครับครับ
ดังนั้นเดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยกันสักหน่อยนะคะกับทางผู้บริหารของทาง SFT นั่นก็คือคุณซุงชงทอยค่ะผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ชริ้งเฟล็กซ์ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะซึ่งตอนนี้คุณซุงชงทอยหรือว่าเรียกกันว่าคุณไมเคิลแล้วกัน
เรียกขออนุญาตเรียกคุณไมเคิลแล้วกันนะครับผม
ขออนุญาตเรียกคุณไมเคิลอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณไมเคิลคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Big Lot ที่ออกมานะครับจากคุณไมเคิลนะครับให้กับทางด้านกลุ่มครอบครัวปิยะตรึงนะครับผม
ครับ
รายละเอียดนี่เป็นยังไงครับผม
ทาง ที่มีเกี่ยวกับขาย Big Lot 8 ล้านหุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งบริษัทเราทั้งซิงเต็กอ่ะเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์เสร็จแล้วก็มีการย่อขายเติบโตอยู่ทุกปี2 double digit อยู่ไม่ว่าจะกำไรปีนี้ก็เป็น double digit อยู่
ครับ
การขาย Big Lot 8 ล้านกว่าหุ้นประมาณ1ไม่ถึง 2% 1% 1.8% กว่า จึงถือว่าเป็น Big Lot อยู่ในตลาดทรัพย์อยู่เราก็มีแจ้งรายงานเสร็จแล้วก็เปิด แถลงข่าวเหมือนกันแต่การขาย Big Lot อ่ะทางบริษัทมันกำไรอยู่เสร็จแล้วก็มี growth อยู่ทุกปีอยู่แล้วการขาย Big Lot อ่ะมัน ไม่ใช่ทาง exit หรืออะไรอันนี้ จริงๆในก่อนเข้าตลาดก็ตามหรือหลังเข้าตลาดก็ตามก็พอมีบาง กลุ่มหรือต่างชาติหรือในไทยมีขอซื้อเพิ่มหรือขอซื้อตั้งหาก แต่ของกลุ่มปิยะตึง
อืม
มีขอเพิ่มขอเหมือนกันกลายเป็นแบบผมมองและการจัดสรรของหุ้นของภายในของกลุ่มปิยะตึงครอบครัวปิยะตึงกับครอบครัวทอยก็ตามการจัดสรรแค่8 ล้านกับหุ้น ก็ไม่ได้เยอะเพราะจริงเขาขออยากให้มันเพิ่มหน่อยให้เขาเสร็จแล้วก็ทางกลุ่มปิยะตึงกับกลุ่ม
อืม
ทอยครอบครัวทอยเรามี คู่เราทั้งคู่เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัทแล้วก็มีครอบครัวทั้งคู่มีความสัมพันธ์อยู่20กว่าปี25ปีอย่างน้อยกลายเป็นแบบค่อนข้างสนิทกลายเป็นแบบแค่เอาแค่8ล้านกว่าหุ้นทำให้มันความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายให้มันยืดมากกว่าเดิมมันไม่มีเสียหายกับบริษัทแล้วก็ทางเรามีตกลงกันอยู่แล้วไม่ว่าหุ้นทั้งของกลุ่มปิยะตึงก็ตามหุ้นของกลุ่มครอบครัวทอยก็ตามเราไปด้วยกันอยู่แล้วต้องโตด้วยกันไปด้วยกันไม่มีเรียกว่าแตกออกแถวได้ไม่มีเลยแล้วก็มองแล้วการขายหุ้นแค่8ล้านกว่าหุ้น ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างของผู้ถือหุ้นหลักของบริษัทก็ตามหรือการบริหารก็ตามเพราะกลุ่มปิยะตึงเข้าไว้ใจตั้งแต่แรกให้ทางผม ผู้ดูแลการบริหารทางบริษัทอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะ ชัดเจนให้นักลงทุนทุกคนมั่นใจยิ่งเห็นชัด ได้เลยหุ้นของเราไม่ได้ไปไหนและขายกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งยังไงก็ต้องอยู่ในกลุ่มของสองฝั่งของกลุ่มปิยะตึงกับของกลุ่มจอยเท่านั้นครับ
นั่นแสดงว่าคุณไมเคิลกำลังจะบอกว่าการขายหุ้น Big Lot ในครั้งนี้ให้กับครอบครัวของปิยะตรึงเนี่ยเป็นเหมือนการแสดงเรื่องของความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างสองครอบครัวหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ครับผมครับ ทีนี้นะครับผมคือ Big Lot ที่ออกมาเนี่ยคือยังไงก็ไม่กระทบกับนโยบายเรื่องของการดำเนินธุรกิจแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแน่นอนครับ
ครับผมครับทีนี้นโยบายธุรกิจนะครับภาพรวมการดำเนินธุรกิจในช่วงของไตรมาสสุดท้ายนี่เป็นอย่างไรบ้างครับผม
Q4 สุดท้ายค่อนข้างสดใสนะเรา มีคนถามมาเยอะมากเห็น Q3 ของเราสวย Q4 จริงๆก็ไม่ต่างกับ Q3 ถึงปีน่าจะปิดได้2 digit อยู่แล้ว double digit อยู่แล้วแน่นอนครับไม่ง่ายไม่ว่าจะเป็นยอดขายก็ตามไม่ว่าจะกำไรก็ตามปิดอยู่
ครับ
double digit แน่นอนเลยอันนี้ค่อนข้างยืนยันได้เลยเพราะอันนี้ เข้าธันวาแล้ววันนี้ก็น่าจะเหลือแค่เดือนเดียวก็ตัวเลขบุกลงมาก็รู้อยู่แล้วมันออกมาได้เท่าไหร่นะครับ
เห็นคาดการณ์กันว่าไตรมาส 4นี่อาจจะมีตัวเลขที่ทำกำไร New High ด้วยใช่ไหมคะอันนี้ประเมินว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับครับผมครับ เรามียอดขายเพิ่มเข้ามาข้างๆต่อเรื่องนะครับของลูกค้ากลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่ที่ของปีที่แล้วที่เราเพิ่มมาแล้วก็ปีนี้เราก็แน่นอนอยู่แล้วเรามี
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีลูกค้าประมาณ300กว่ารายแล้วก็ยังมีลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เราจะต้องเพิ่มเข้ามาในภายในปีนี้เพราะอันนี้มันโจทย์ของ KPI ของบริษัทเราอยู่แล้วทุกปีเราต้องมีเพิ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วยแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ของลูกค้ากลุ่มเก่ากลายเป็นแบบ
อืม
เราเห็นตัวเทรนของออเดอร์ที่มีอยู่ไม่สามารถรองรับสำหรับปีหน้าช่วง high season จริงช่วง high season จะเป็นอยู่เดือน4ถึงเดือน6ช่วงหน้าร้อนกลายเป็นทางบริษัทมีบอร์ดก็เห็นด้วยที่ตัวเลขที่ของเรากำลังการผลิตที่ของเรามีอยู่มันแตะ70
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกลายเป็นแบบที่เครื่องที่เรามีอยู่ไม่สามารถรองรับแน่นอนกลายเป็นมีโอกาสแต่แล้วก็ลูกค้าแต่ละรายเขามี
อืม ค่ะ
Commitment ไว้อยู่เสร็จแล้วก็ให้เราเพิ่ม supply ให้เพิ่ม volume ให้กลายเป็นแบบเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องเอาเครื่องเข้า ปีหน้าตั้งใจไว้ Q2 ต้องสามารถ operation แล้ว สามารถเดินงานได้แล้วให้มันรองรับช่วงตอนที่ high season เพราะช่วงนั้นจะเป็นตัวที่ volume มหาศาลที่สุดในทุกปีนะครับช่วงเดือนหน้าร้อนนะครับ4 ถึง
อืม ค่ะ
6นะครับเดือน4ถึงเดือน6นะครับ
เห็นบอกว่านอกจากจะเร่งติดตั้งเครื่องจักรนี้แล้วยังมีการแตกลายเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยเหรอคะในกลุ่มที่เป็นกลุ่มฟิล์มหดรัดรูปเนี่ยค่ะตรงนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
จริงๆปีนี้จริงๆเรามีเพิ่ม product line ของนำเข้าฟิล์มยืด พันพเลตนะครับฟิล์มยืดจะไม่ใช่เป็นอาร์มพีไม่ใช่ฟิล์มรัดรูปเป็นฟิล์มที่สำหรับยืดเสร็จแล้วก็พัน พเลตขนส่งให้พวกลูกค้ากลุ่มเดิมที่เรามีกับลูกค้ากลุ่มใหม่
ค่ะ
แต่ product ใหม่ของที่เราจะทำคิดว่าต้องรอโรงงานใหม่สร้างเสร็จแล้วกว่าจะมีพื้นที่ให้เครื่องจักรเข้ามาติดตั้งเพราะช่วงนี้ที่ของเราสั่งซื้อเครื่องตัวใหม่เราเอาโกดังเราจะเช่าโกดังเพิ่มใช้ชั่วคราวก่อนให้มันรองรับไม่อยากให้เสียโอกาสแต่ถ้าตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวหลักที่เราอยากทำในอนาคตต้องรอโรงงานแห่งที่2เราสร้างเสร็จเรียบร้อยกว่าจะเอาขึ้นเข้าช่วงนี้ยังไม่มีต้องรออีกปีหนึ่งคิดว่าน่าจะ2022ตัว product ใหม่ก็จะได้ออกมาได้นะครับปีหน้าน่าจะยังไม่มีนะครับ
อืม
ครับผมครับแหมฟังดูไตรมาส 4แล้วนะครับมาดู เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางในปี 2564 กันบ้างนะครับตอนนี้เรามีการวางแผนไว้อย่างไรบ้างครับ
2564 ของเรา ทุกปีปลายปีทางบริษัทเราจะเอาตัว ข้อมูลของตัวเลขของลูกค้าของปัจจุบันนี้ ไป forecast ของสำหรับปีหน้าเสร็จแล้วก็ลูกค้ากลุ่มใหม่ของเราเราคิดว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ volume เสร็จแล้วก็บวกลบคูณหารไปเสร็จแล้วก็ดูขาดอยู่เท่าไหร่ต้องการเพิ่ม volume จากลูกค้ากลุ่มเก่าไหมแล้วจะไปเจาะตลาดกลุ่มใหม่ไม่ว่าจะเป็น segment ใหม่ด้วยนะไม่ใช่เฉพาะลูกค้าอย่างเดียว segment ใหม่ๆไม่ใช่เฉพาะอาหารน้ำดื่มอย่างเดียวพวก cosmetic พวกมะพร้าวพวกอาหารพวกนี้เราก็เจาะ segment เพิ่มเพราะเราต้องการกระจายการเสี่ยงไม่อยากยึดอยู่กับลูกค้ากลุ่มไหนแล้วลูกค้ากลุ่มไหนก็ตามแล้วยึดอยู่กับทาง พึ่งอาศัยเฉพาะน้ำดื่มอย่างเดียวแต่ตอนนี้น้ำดื่มเขาก็แบ่งมาหลาย segment อยู่ก็ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว น้ำผลไม้มะพร้าว Energy Drink Beauty Drink เราก็พยายามไม่ว่าจะน้ำดื่มแล้วก็แบ่ง segment ไปไม่ใช่บอกเฉพาะชาเขียวเท่านั้นแต่ในแบบของเรา คิดออกมาตัวเลขของปีหน้าเราน่าจะ โต โตได้มากยอดขายนะครับ sales revenue เราตั้งใจไว้อยู่ปีหน้าเราจะขึ้นไปประมาณ 15-20% ที่เราวางไว้อยู่ ตรงโตกว่าปีนี้ 15-20% ที่เราตั้งใจวางไว้อยู่เสร็จแล้วก็ตัวเลขเราคำนวณคร่าวๆน่าจะไปถึง หรือมากกว่าก็ไม่แน่ขึ้นอยู่ที่ อยากมีโควิดรอบสองแต่เสร็จแล้วก็ต่างประเทศเปิดได้ทุกอย่างเศรษฐกิจโอเค
ค่ะ
ผมคิดว่าเผลอๆมากกว่าด้วยซ้ำเพราะจริงๆโรงงานเราอะวางแผนสำหรับรองรับ recovery ไม่ว่าจะเป็น V shape U shape W shape ก็ตามเราพร้อมอยู่เสมอสำหรับ recovery ของเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ
อืมเห็นว่าในปีหน้าเองก็มีแผนที่จะขยายไปยังพื้นที่ในส่วนของต่างประเทศเองด้วยเพราะว่าเราก็มีลูกค้าอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยไหมคะตรงนี้มีความคืบหน้าชัดเจนยังไงบ้างคะ
ลูกค้าของเราจริง จริงๆเป็น brand owner ที่เขาสั่งซิลิโคนสั่งพวกแอลกอฮอล์พวกเจลล้างมือส่งไปญี่ปุ่นทุกเดือนเนี่ยเขายังสั่งอยู่แต่แล้วก็ส่งเป็นคอนเทนเนอร์ไปญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากสำหรับพวกดิจิทัลทางเรามองตลาดต่างประเทศอยู่
ค่ะ อืม
ที่ญี่ปุ่นมากกว่า เพราะทางเชงเต็กเราทำพวก high-end premium โดยที่คู่แข่งหรือ โรงงานที่อื่นก็ไม่สามารถทำได้ดีเท่ากับเชงเต็ก ต่างประเทศก็ตามเขาก็มีฉลากพิมพ์หมดละลูกแต่ส่วนใหญ่หลักๆ
อืม
อยู่เขาจะใช้ตัวระบบการพิมพ์ที่กราเวียต้องใช้แม่พิมพ์ แต่ดิจิตอลจะเป็นที่ใหม่สำหรับแต่ละประเทศ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์พิมพ์ได้เลยข้างๆ สวยเร็ว แต่ใช้จำนวนน้อยผลิตเหมาะกับพวกอันพรีเมียมพวกน้อยๆ ทั้งพรีเมียมเสร็จแล้วก็สามารถลองรับได้ราคาสูงมีอยู่ที่ญี่ปุ่นคิดว่าใน Southeast Asia ยังไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับทางเชงเฟกเสร็จแล้วก็มัน mass commercial เหมือนเชงเฟกแต่เป็นก่อนโควิดเราทางเชงเฟกเรามีไปสำรวจตลาดที่ญี่ปุ่นเคยไปออกงานที่ญี่ปุ่น เรามองแล้วตลาดที่ญี่ปุ่นยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับดิจิทัลฟิล์มหดรัดรูป
ค่ะ
หลังจากโควิดแล้วถ้า
อืม
อำนวยแล้วไม่มีstate quarantine แล้วเราจะไปญี่ปุ่นไปออกงานต่อเพราะตลาดของดิจิทัลมันต้องโตเรื่อยๆแน่นอนกราเวียก็โตกราเวียจะโตเป็น
ค่ะ
mass production พวกไอ้ volume เยอะๆแต่ดิจิทัลเหมาะกับพวกไอ้พรีเมียมพวกเหมาะกับพวก cosmetic ราคาที่แพงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่ของญี่ปุ่นเขาชอบเปลี่ยนแบบทุกเดือนทุกอาทิตย์เปลี่ยนแบบอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ volume น้อยๆอยู่แล้วก็กลายเป็นดิจิทัลเหมาะกับตลาดที่ญี่ปุ่นถ้าเราตั้งใจไปแน่นอนนะครับ
ครับผมครับอย่างนี้ถ้าวางสัดส่วนในเรื่องของรายได้นะครับระหว่างในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันต่อไปมันจะสัดส่วนมันจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม
ดิจิทัล ทุกวันนี้ของเรารายได้หลักของเรามาจากฉลากพิมพ์หมดและลูกของกราเวียปรินติ้งประมาณ 95%
ครับ
90-95% ส่วนของดิจิทัลมัน 5% แค่นั้นเอง
ครับ
เรามองอยู่ดิจิทัลที่ ฉลากพิมพ์หมดและลูกดิจิทัลแค่ 5% แต่ไม่ใช่ตัวรายได้หลักของเรา
อืม
แต่เป็นแบบ ไม่ว่าต่างประเทศก็ตามถ้าสมมติเราเอาดิจิทัล ฉลากพิมพ์ล้านโลกไปเปิดตลาดที่ญี่ปุ่นก็ตามแค่ รายได้อะก็ไม่ได้บอกเยอะมากมายสำหรับทางบริษัทแต่ของตัวดิจิทัลฉลากพิมพ์ล้านโลกตัวที่สำคัญตัวที่ช่วยลูกค้าทำ
อืม
marketing ก็กลายเป็นแบบตัวที่
ค่ะ
contribute ยอดขายกลับมาให้ตัว Gravure Printing กลายเป็นแบบเอาดิจิทัลไปบุกตลาดก่อนทำตลาดได้แล้วเสร็จแล้วก็กลับมาสั่งตัว
อืม
volume เยอะๆกลายเป็นตัวดิจิทัลมันเหมาะกับเหมือนแบบไปบุกตลาดก่อนแต่เป็นเรามองตรงที่มูลค่าที่เขาช่วยสร้างขึ้นมาให้ตัว
ค่ะ
Gravure ตัวหลักเท่าไหร่มากกว่าแต่เป็นแบบต่างประเทศตัว volume เรามองว่าก็ยังไม่ใช่ตัวหลักยังไงเราต้องเอาภายในประเทศก่อนเสร็จแล้วก็ Gravure เป็นหลักก่อนแต่ดิจิทัลตัวช่วยเสริมแค่นั้นเองให้ตัว Gravure ให้มันเยอะขึ้นให้มันโตขึ้นนะครับ
อืม สุดท้ายนะคะขอสั้นๆเลยค่ะคุณไมเคิลคะคงจะต้องฝากย้ำไปถึงนักลงทุนกันสักหน่อยเพราะว่าหลายคนกังวลกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในครั้งนี้ล่ะค่ะคุณไมเคิลมีอะไรฝากไปถึง
ครับผม
อันนี้ย้ำได้เลยผมบริษัทมันสร้างด้วยมือผมเสร็จแล้วก็
นักลงทุนไหมคะ
กับกลุ่มเปียตึงเรามีจับมือกันเหนียวแน่นเลยบอกแล้วหุ้นไม่สามารถขายออกไปข้างนอกโดยที่ต่างกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปตัดสินใจขายโดยที่ไม่ว่ากลุ่มเปียตึงหรือกลุ่มทอยเราจะมี ตัดสินใจอะไรหุ้นอะไรก็ตามมันต้องโกถึงสองครอบครัวกลายเป็นแบบทุกอย่างที่เราตัดสินใจทำไมเราแค่มีคนมาขอผมในต่างชาติก็ตามในก่อนขาย IPO ก็ตามหรือก่อนเข้า IPO ก็ตามหรือหลัง IPO ก็ตามหรือ สถาบันการเงินก็มีก็เข้ามาคุยเยอะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่เราหุ้นของเราเราไม่สามารถขายออกไปข้างนอกเพราะบริษัทเรามันโตอยู่เลย2
ค่ะ
digit อยู่แล้วก็เป็นหุ้นที่เราจะขายก็สมมติเรา
อืม
ผมขายได้เพราะกลุ่มเปียตึงกับผม25 ปีความสัมพันธ์อยู่เกรงใจเพื่อน นิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรถือว่ามันไม่ได้เยอะตามใจลำดับหนึ่งมันต้อง ไม่มีกระทบกับทางบริษัทไม่มีกระทบกับผู้ถือหุ้นรายเล็กทั้งหมด ผู้ถือหุ้นเดิมก็ตามผู้ถือหุ้นใหม่ก็ตามต้องมีกระทบกับบริษัทเป็นหลักอยู่แล้วอันนี้มันแน่นอนใช่ไหมแบบทำไมขายให้คุณปิยะตึงกลุ่มปิยะตึงได้แค่อย่างที่ว่าเขาเป็น
ค่ะ
ผู้ร่วมก่อตั้งในบริษัทแล้วผู้ถือหุ้นหลักของบริษัทอยู่โดยที่ สัดส่วนที่เราจัดอยู่อ่ะมันแค่นิดเดียวเองมันไม่มีผลเกี่ยวกับบริหารไม่มีผลเกี่ยวกับ
อืม
ทางราคาหุ้นด้วยแค่นั้นเองก็สามารถช่วยเหลือได้เลยเพราะผมยังผู้บริหารอยู่เหมือนเดิมอยู่หุ้นหลักอยู่เหมือนเดิมอยู่หุ้นก็จะผมได้
ค่ะ ค่ะ
ตระกูลทอยอยู่ยังถืออยู่200กว่าล้านหุ้นอยู่ไม่ได้น้อยกว่าเดิมแค่ร้อยกว่าแค่8 ล้านหุ้นแค่นั้นเองส่วนของเปียตึงก็เพิ่มไปนิดเดียวแค่นั้นเองก็ไม่ได้เพิ่มไปเยอะแค่ยังเดิมอยู่ไม่ได้ต่างกันตรงไหนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ไว้ใจได้ไว้ใจได้ไว้ใจไว้เช่นแต่เราทำมามุ่งมั่นแน่นอนอยู่แล้วให้มันไปด้วยกันอยู่แล้วไม่สามารถแตกแถวได้นะครับ
อืม มั่นใจชัดเจนนะคะขอบพระคุณนะคะคุณไมเคิลนะคะทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ครับ
SFT ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ยืนยันชัดเจนนะคะจากผู้บริหารของ SFT ว่าการปรับโครงสร้างการถือหุ้นในครั้งนี้
ครับ
ไม่กระทบต่อการดำเนินธุรกิจอย่างแน่นอนเลยนะคะ